ตอนสู่เขาบ่ต้องแถมนั่งอยู่บนพามกำเดียวเฮาก็ตึงได้ จ้างโซสี่คนวันนี้จะมาฮับใจ
จะไปเดือดดังจะไปเดือดดัง
โอ้ละนอ ละนอน้องไทย
เข้าตอนไปฟังกินมันยัง
ไอ้เรื่องจิ๊บจ้อย
หาว่าสอบนพามรางวัลก็ได้
หมอว่าให้กินข้าวตรงเวลาเด้อ
ตะกี้พักจ้างซึงจ้างไหม รางวัลไอ้ได้สู่จะไปเสียงดัง
นี่อย่างมือเสียงดังอย่าง
ทวัดเมืองเทินกินเข้าตั้งหลังกัดว่าเสียงดังเขาจะได้ยินเจ้าเพราะว่าจ้างซอหู
ว้าปะทอปะทอ
ไป
อันนี้ไหวเนี่ยได้ชื่อไหมเนี่ยเนาะ
ขอบคุณเจ้า อ่า
มาแล้วมาแล้ว ใบแดงมาปั่นมา หนานเอามายื่นหน้าผ่าเป็นใบแดงป่าลึง ตาแสบมาโตแล้วอย่างแม่แสบเสียงใบแดงปั่นลึงเปิ้นเอามาปั่นจ้างซอ
น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย
ขี้เสียนดอกมากว่าว่าขี้ขากาดอกขอเอามาปั่นจ้างซอขอยกมือไว้ ชื่อหยังกำเดียวจะอ่านไว้ โอละนอละนอน้องไทย
เงินทองจกใจยังวอดไว้ให้สูญ ปันว่ากุศลผลบุญจะช่วยหนุนไปหน้า ใครขึ้นสวรรค์เฮือมันไปกาใครขึ้นจันฟ้าอนุโมทนาตา
เออ
พี่น้องศรัทธากินม้วนตานหวาน
มีไหนอ่ะ
ขอขอบพระคุณเจ้าของรางวัลดังอันขอบคุณพี่น้อยสิทธิ์ฝันมาแล้ว
พี่น้อยสิทธิ์พี่น้อยสิทธิ์
เอ๊ะพี่น้อยสิทธิ์คนไหนฮะ ไหนแกกะ
บุรีกับบักกิน
เรามากินบุรีมากินกะ
เปิ้นเป็นคนใจจริงเอารางวัลมานี้ ชื่อว่าพี่น้อยสิทธิ์คนดีคนนี้ป่านแม่ตะกี้สมว่าเป็นใบแดง เดี๋ยวนี้เมียหนีละไปแล้ว
ขอบคุณเจ้า เออเฮ้ย
มาเดี๋ยวนี้เมียหนีละข้าอย่างแม่กินแดงเปิ้นได้เอาใบแดง
ไหนพี่น้อยซีดอ่ะ
มาปั่นฮือพี่ไอ้ชื่อว่าพี่น้อยสิทธิ์คือพัชรีจำไว้
พี่น้อยซีด คนใดเจ้า
เหล้าบ่กินบุหรี่บ่สูบเมียหนีละไปละเอ้า
เป็นว่าเมียนินละ เปิ้นบกินแน่
ย้อนบ่กินเหล้าบุหรี่นะกะว้าแล้วบัดเจ้า
จ้างซอแม่แตงขอขอบคุณเจ้าแม่ยังแม่ยัง
อันนี้ของไผ่นี่โอ้โห
ขอบคุณรางวัลแม่ชื่อยังกันเล่าเอามาปันลูกเต้าถามชื่อเสียงเรียงเอ้ยบบอกชื่อหมอ
เออ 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 เฮ้ยไปกูเลยเฮ้ยเออของพ่อใจเนาะ
ขอขอบคุณเจ้าเอามายื่นกลางพามชื่อเสียงเรียงนามเปิ้นยังบ่บอกฮือ
เออ เออ
เปิ้นว่ากำขอแป้งเหลือกำซื้อเอ๊ะเปิ้นยังมาจิจื้อหา
ตะกี้พี่น้อยสิทธิ์เปิ้นเอามาเพื่อมาแถม เป็นใบสีแดงแล้วเปิ้นเอามาฮือไอ แล้วผู้หญิงท่านนี้แล้วเอามาป่านน้องไทยชื่อว่าจะได้เปิ้นตึงบบอกสักกา
เปิ้นกัวแจ้งซอขอสตางค์เปิ้นเลยมาบอก
เออ เปิ้นเป็นคนใจดีเอารางวัลมาปั่นคือพัชรีคนงามกะอีนายน้องล่าหน้าตาเปิ้นกะตึงดีพ่อมาน้องยาย่า
นั่นแหละ
เออละน้อละน้อน้องจัน
จะขอขอบคุณแม่เลี้ยงเสือขาว
นั่นนะนั่นนะ
เอามาฝากสาวใบแดงปะลึง
ชอไปเลยเลยนะมากินข้าว
มาสอบบ้านเฮาใจบ้านใจจืน เปิ้นเอาแม่ปั่นแผ่วใบแด
ถ้ากู้แรกอีแม่ใกล้ก็ได้เอากู้สองขึ้นมาเนาะ
ง มาสอบ้านเฮานี่ตึงบไดกินแนงสาวแม่แต่งรางวัลก็ได้จันลวดคอขอบคุณพี่น้องเปิ้นไว้
ไปไหนมาแม่แล้วกะมีหนึ่งได้แถม ตั้งขอขอบคุณทุกๆน้ำใจ
ขอบคุณเจ้า
ปั่นจ้างซอยิงใจและบนผามที่นี้ จันตาตัวไอ้เหลียวหลังพ่อจ้างปีลงไปเมื่อตะกี้เขากินข้าวหรือยัง
จ้างเขายังตัวบกินไปเดือดร้อนอย่างกับเปิ้น
มากินมากิน ขอบคุณน้ำใจที่เปิ้นเอาแม่ปั่นพอจะไป อู้ดังกู้หลังจะอู้กำเดียวเขาขึ้นแม่ เปิ้นถึงจะเอาฮือ เออแล้วนะเพราะมีสองกู้สี่คน
สู้จะไปเดือดเขาตึงจะหัน กำเดียวกู้หลังรางวัลจะได้เฮอ
โอ้น้ำใจมีนักนะครับ
เปิ้นถึงว่ากำขอแป้งเหลือกำเสือป้นเอามาเธอว่าแม่ไล
อ่ะมาแล้วเอ้ยเออเออพระเจ้าอีกอ่ะเพื่อมานั่งมาได้
จะขอขอบคุณสำหรับน้ำใจป่านมาหลายใบฮักเหมือนลูกเหมือนเต้าเฮอพี่น้องศรัทธามั่ง มูลตุ้นเตา
พอนาฬิกาบาเดวปอเตี้ยงไป
เออสองโมงก็จ้างมันจะไปเดือด
ไอจะจวนอีนายก่อนพี่จะไปกินข้าว จะปัดเคาะปัดภัยไปเมื่อยามเจ้าละไอจะจวนน้องเน่า ปัดเคาะสองคน เคาะตั้งหลังตั้งหน้า อย่าได้ถอยหนเคาะตั้งลุ่มตั้งบนและขออย่าได้มาใกล้แย่เมื่อมีงานจะไล่เข้าดงป่าไม้ โอละเนาะเป็นข้อตีบอกแงม
สิ่งที่บดีบ่ฮือได้มาหา
มันเปิงแม่เนาะเออ
ปอดเธอเอาอาสถาเหนือใต้ ขอฮือมันหนีเข้าดงป่าไม้บ่ฮือได้งวายมาเขตตำบลป่าซา
เอ็นเลยเฮ้ยอ่ะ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 
มีงานจะฮือเหมาะปัดเคาะตัวกันบ่ฮือมากวนการงานบ้านนี้ฮือมันตกใส่ไฟหนีไปไก่มือลี
อื้ออื้ออื้อ
อันยังเจ้า
บ่าว่าเขาเจ็บแข้งบ่าว่าเขาเจ็บขา
น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย
เจ็บหูเจ็บตาละเจ็บท้องเจ็บไส้ จ้างโซสองคนเขาจะจวนกันไล่ข้อตัวน้อยตัวใหญ่ถึงบอกให้ได้มาจน ไอจะไล่จนหมด กู้แห่งกู้โหนข้อตั้งลุ่มตั้งบนขออย่าได้รอท่าขอฮือมันตกไป สุดขอบฟ้า โอ้และน้องและน้อน้องจัน
บ่ว่าเคาะตังหน้าบ่ว่าเคาะตังหลัง บ่ฮือมาตามบ่ฮือมาทา
ไล่ไปเสียงเสียง
ปัดฮือหญิงใจผู้ลุงปีนา ศรัทธาปากันมาฟั
เหลือกระโจกนะเคาะนี้เอาไปไกลๆเนาะ
ง บ่ว่าเคาะเจ็บแลบ่ว่าเคาะเจ็บหลังปัดเธอคนฟังตึงหนุ่มตึงเท่าฮือแม่อุ้ยแข็งแรงบ่ต้องได้สวกไม่เตา
เอออีกอ่ะ เคาะเจ็บนอกกะบะเฮอได้แม่ เจ็บในนั้นแกบอกเฮอได้ มาไกล กระตึงบอกว่าข้อตัวน้อยตัวใหญ่ไล่เข้าโดงป่าไม้ อีพ่ออยู่ปานทำไมกะ
ใจใหญ่
เออมันจะรอบสองไงนะ ฮะ แม่วันนี้มาเดียวอีโป้จะปันจะฮือรางวัลฮือตึงตัวตึงข้าพระราชมาเป็นใบแดงฮือร่ำรวยล้นฟ้า
อันยังมีไปสามเสียงสี่เสียงไอ้จันตา
เฮ้ยตึงใจมาดีเอ้ย ครับ
มาสวัสดีเตืองบอกกินแน่ ป่อซ้ำกำใบแดงเตียวมา ตั้งนา
อันนี้บัจใจใกล้ๆเด้อ
เปิ้นว่าตามมาราดีมันตึงยกจ้าปั่นเฮือนลูกลาเจ้าจะขอขอบคุณ
พ่อมาคนเดียวกัน พี่น้องมีเพชรนักเนาะโอ้
คนมีหลักทรัพย์ได้สนับสนุนสมทบทุนปั่นเฮือสาวน้อยปั่นสาวแม่แตงสีแดงแบงรอย
อันนี้พ่อเลี้ยงฟุกกับเปิ้นอยู่แม่สาย
อ่ะอยู่แม่สายก่อนกา
เปิ้นเดินทางมาไก่มาทำบุญที่นี
เดี๋ยว้ให้ไอ้ทวัดเอาเงินดอกปอนเนาะ
กับเปิ้นเต็งว่าแม่เอียกนี่มีตึงน้องอ่ะตึงพี่มาทำบุญวันนี้ม่วนใจแต่นะ
ก็เดี๋ยวเบอร์โทรขอที่หัวหน้าทีมงานนะปอนเนอร์ เจ้า
พ่ออยู่แม่สายยังมีความเมตตาได้กะรุณาเอาใบแดงมาเฮือฮือตาสามต่อจ้างโซคนซื่อ
พ่ออยู่แม่สายก่อนกะ
ขอฮือกายเป็นเงินล้าน
อ๋อ เหนือสุดเขตแดนลายเจียงแสนแม่สาย
ร้อยบาทฮือได้ร้อยล้าน
จังหวัดเจียงไฮ้รุ่งเรืองก้าวหน้า
ถ้าใครได้สองร้อยล้านเอามาแหมร้อย
เขตแดนแม่สายไหลไทยพม่า ยกมือไหว้สาพ่อพญามังราย
อีป้อขอเบอร์โทรเนอะ
ขอบคุณป้อฟุกเดินทางแม่ไก่ ลูกแผวแม่สายแม่ปันน้องเนา ขอให้ได้มั่งมูลตุ้นเตา
หมากเอียกนี้บ้านเก่าบ้านเดิมเนาะ อ๋อ หมากเอียกที่นี่เปรียบเหมือนลูกเหมือนหลาน บาดเดียวคนแงมและจะบอกคือเจ้า ไปอยู่แม่สายหลายปีแล้วเราจะบอกคือน้องเน่าเป็นพ่อเลี้ยงใหญ่เลี้ยงโต เนาะ เปิ้นมาแม่วันนี้ก็ตึงมามีโม ไปเป็นพ่อเลี้ยงโตอยู่แม่สายบ้านกว้างหมากเอียกบ้านนี้แต่ก่อนก็อยู่เมินลำบ้านลูกบ้านหลานเนาะ
อ๋อ จากบ้านเดิมบ้านเก่าไปอยู่แม่สาย บลังไปก้าไปขายถึงเจริญก้าวหน้า
อีพ่อพ่อไปเอาเมียอยู่บุญกะ
จะขอขอบคุณมาปั่นลูกลา
อ๋อมีเมียแล้ว
ด้วยความเมตตา เฮอจังสอง
ห้าสิบห้าปี
บ้านเก่าบ้านเดิมม่วนใจแต่หนอบลืมเสียงจ้อยเสียงซอมาฝากน้องเนา จะขอขอบคุณป้อป่านมาแล้วเรา
พ่อพุกและอีแม่มีไหน
โอ้ไปถามยังไม่เอา
แม่แม่สายเพื่อนนะกะ
เออ
เป็นว่าเป็นบ่าวโสดบ่าวโคนหลายปี เมียมามี เมียยังมามีสามคนว่าอัน
นี่ ไปว่าไปเลย มีหมดอะกะ
อ๋อเปิ้นมาบอกโมนาน ลูกหลานกะลายล้ำเมียแถม สองคน
ไปว่าไปเลยคนเดียว
โอ้คนเดียวคนเดียว
เอเนาะ
ปิ๊กมาอยู่บ้าน มาสร้างบุญกุศลลูกหลานมีหลายคนแล้วไผ่ก็อวดก็แง่งไปอยู่ที่แม่สายนี่เป็นเศรษฐีเงินล้าน โอ้ละนอละนอดอกหยาด
ป้อฮักเดียวใจเดียวป้อตึงบะเกยเขียวไผ่
อ่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปอยู่แม่สายมีแผ่วลูกเต่า
คนเท่าบ้านไอ้บ่ใช่อย่างอี้
ไผ่ไปเหมือนไอ้ตาสามต่อขี้เหล้า ขนาดบ้านมันคนเท่ายังเอาเมีย
คนเท่าบ้านผมนะไอ้แม่ชอบมีกิ๊กเด้อบอกก่อน
ตาลวกก็ได้ตาใบก็เสียบัดได้มาคอเคียสุมาตึงใหญ่ตึงน้อยปอกมันอายุปอร้อยปลายมีตึงเมียหลวงเมียน้อย
ไอ้ เดี๋ยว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 ยังมียังมียังไง มึงไปชี้หน้าไอ้ไปเลยนะนะ
โอ้ยเดี๋ยวสมัยเจ้าเฮ้ยยัง
อย่างพ่อฟุกเนี่ยเปิ้นอยู่บ้านเขาบ้านเดิมมันอยู่นี่
บ้านเอออยู่นี่แล้วเปิ้ลไปแต่งงานอยู่แม่สายไอ้เนี่ยอู้นั้นจับใจความได้อ่ะ
แล้ว อ่า เปิ้นฮักเดียวใจเดียว
เออมีเมียคนเดียว
เนี่ยคนนี้ใจดี
เออจะเหมือนบ้านพ่ออุ้ยตัว
แล้วพ่อไอ้ตัวบ้ายได้
อายุร้อยปลายไม่ตึงเมียหลวงเมียน้อยอ่ะ
สมัยไปเดียวไม่ยิงกับพ่อใจมันบ่ใจเต้าเดียวกัน
เพราะมันมันบัดเต้าเดียวกันยังได้เจ้า
ถ้ามาจับกู้ไผ่กู้มันนะพ่อฟุก
เจ้า
ไม่ยิงจะเหลือ
ฮะ
เพราะว่าแม่ยิงมันมีนัก สังเกตพ่อกันนั่งฟังชอประเดี๋ยวไผ่นักละกันอ่ะเทวบุตรกับเทวดาไผ่นักอ่ะ
เทวดานัก
เพื่อนว่าสมัยประเดี๋ยวนะน้องพัชรีว่าใจหนึ่งคนต้องมีเมียสามคนในพ่อ
อันนี้มันอู้
เอ๊ะอีแม่มาตั้งให้หัวดิผม
เอออันนี้มันอู้เอาดีใส่ตัว
อันนี้อู้ความจริง
บัดเชื่อ
อู้ความจริง
เออ
กระทั่งเอากู้ภัยกู้มันไม่ยิงเหลืออ่ะ
ก็เรือก็เพิ่งก็อยู่เป็นโสดกะอย่างเจ้าเนี่ยเนี่ยเจ้ายังอยู่เป็นโสด
เป็นโสดทำไมตายไปเจอโยมมาบานกูได้บ่เอาผัวจ้าหน้ามาได้เกิด
บัดเชื่อ
แต่อันนี้ไอ้อู้แต่
เป็นได้ถึงบัดได้เกิด
ก็มันมาเอาผัวมามีกู้มาสร้างโลกอ่ะ เกิดแม่กับมาได้นอนกับไผ่แม่นอนสู่แม่เด้อที่วางขาเอาไว้เหี่ยวอย่างเดียวได้อะ
โอ้แม่นเนาะเอาแม่ก็กลัวเอาดีบ่ได้เอาได้บ่ดีนะกะ
มาเผยแพร่ลูกหลานมาได้ตายไว้จ้าหน้าเพื่อมือเกิดแล้ว
โอ้กะ
อ่า
เอาเนี่ยใดน่ะ
ที่พ่อใจมันเขียมตัว ผมอ่ะบัดนี้ผมเป็นบ่าวอุ้ยชื่อนะ
อ่ะ นี่ใจกะ
เชื่อเชื่อก่อนอ่ะ พยายามเชื่อเถอะ
แม่บัวจันเชื่อก่อน
ใครเชื่อไอ้สีใหม่ละเออสบายหลายคนแล้ว
อ่า แม่จันยังถามว่าไอ้มีเมียกี่คนเนี่ยอ๋อ
เนี่ยผมจะอู้ฟังก่อนจะกี่ข้อตอนนี่นะแต่ก่อนนี้ผมเคยมีเมีย
เจ้า อ่าอ่าอ่า อ๋อ ฮะ
สามคนก่อน
หน้าอย่างนี้มีเมียสามคนก่อน
เอ้บัดนี้นี่ละหมดแล้วผมเป็นบ่าวได้เก้าปี
ละนี่อย่างอะเจ้า
อ่าก็ที่จริงเขามาละเขาเขาละเขานี่กะเนี่ย
อ๋อไอ้ละวะ
ก็จ้างซอนี่ละสองคนเลยแม่ ผมอย่าบอกเนอะพ่อใจนะพายอย่าไปเอาแตะเมียจ้างซอนี่นะ
เจ้า เป็นได้เป็นได้ขอถามมั้ง
ก็วันนี้มาซอเวียงเชียงลุงอ่ะ
เจ้า
สมมติว่าเขานอนอยู่ดอยหล่อเชียงใหม่อยู่บ้านไหมก็
อืมอืม
กินข้าวแรงเลยนอนโดยเมียมาถึงบ้านเถอะอย่า เพื่อเมียไปถึงบ้านเขาหลับเลยแม่
เออ เออมันธรรมดาเนาะ
อ่า วันผู้เมื่อเช้าลูกตีสี่ตีห้าว่าอย่ากอดจะหอมแก้มสักหน่อย
เออ
เออไปโชว์แฮมมาอย่า
เออน่ะ
ไปไปเอาแต่เมียจ้างซอนะผมละสองคนแหละ
เออ แต่ว่า <laughs> ไผเมียจ้างซอไผเป็นเมียไอ้
มาบอก
เอเล่
สมัยไม่เดียวก็ต้องมีกิ๊ก
อี
คนเฒ่าบ้านผมนะมอกพ่อฟุกนี่นะอายุหกเจ็ดสิบนี่นะ
เจ้าเจ้า อืมอืมอืม
เขาสมมีกิ๊ก
อ๋อมีกิ๊กอะ
ขนาดได้เงินเบี้ยยังชีพนี่นะเทศบาล
เออ
อบตเอามาแจกนี่นะเดือนหกเจ็ดร้อยนะถ้าลูกหลานมาขอนะมันจะฮือ
เออมันธรรมดาเนาะ เอออย่างอ่ะ
อุ้ยขอจะตังชาวบาทนะ
เออ
กินกันไปอย่าง ซื้อขนม มาขอกับกูอย่างยังไปขอกับพ่อกับแม่สูปูน
เออธรรมดากะ
ของอุ้ยเงินเดือนหกเจ็ดร้อยอันใดก็ดีใจ
เออเออเออ
ว่าเฮาหลานมานะ
เออเออเออ
อุ้ยไปจ่ายหยังกับเบื่อกับก้าเมี่ยงเบื่อก้ายาเบื่อก้าหวยเนาะอย่างอันใดก็ดีใจหกร้อยเนาะ
เออเตเนาะ เออ เออ
ก้ายาโดบแหมเนาะอย่าง
ว้า กะยาโดบอีบะ
ยาคุยเออยาคุย
ว้า
อาหารเสริมนั่นนะหมาแดงหมาแดงก็นะเออก็ก็เต้าบ้านผมนี่ขนาดได้เลยเอาแม่วันนี้เดี๋ยวเขามาเล่า
เฮ้ เออ เป็นว่าคนเท่าบ้านไอ้ตานี่มันคึกเนาะ
เออ เอาไอ้โม่พ่อใจคนใดนะที่รวยนะพ่อฟุกเพื่อนว่าคนเท่าพ่อใจคนไหนรวยนะ
นะ เจ้า อืมอืมอืม
สมัยมาเดียวได้นอนตัวละอ่อนหนุ่มเท่าเท่าเด้อ
เออ
ผมอู้อี้บ่ใจสู่แม่เด้อบ่ใจผมดูถูกเพศแม่นะ
เนาะ เจ้า
สังคมมาเดียวแล้วเป็นอย่างนั้นนะ
เออแม่นกะ
ว่าใจคนใดรวยอย่างพ่อฟุกนี่นะ
อืม
ได้นอนตัวละอ่อนหนุ่มเท่าเท่า
เออแล้วคนใดบรวยอ่ะ
แต่ว่าคนทุกข์อย่างเฮานี่
เออ อย่างว่าก็ว่าเลยว่ามันสุดๆโอ้มันธรรมดาตัวบ่มีเงินเนาะ
นอนนอนนอน นอนด้วยเท่าเตาตายนะไง ไม่ได้ไปเลย
โอ้มันธรรมดากะ
อันนี้ผมละแล้วผมเป็นบ้ามาเก้าปีแล้ว
ละยิ่งอย่างล้ำเหลือเมียเป็นสองเป็นสาม
เขาละอ้ายไปอ้ายไม่ใช่ละเขา
ละเขาละไอ้อย่างอ่ะ
แล้วแต่ว่าวันชื่นนี้ไปดูหมอ
อ้า
หมอดูแม่นขนาดขันตั้งบะแปง
เจ้า ตาใด
ผมกลับไปบอกวันเดือนปีเกิดเธอเพื่อนเนาะว่าหมอเนี่ยวันเนี้ยเดือนเนี้ยปีเนี้ยจะได้เมียอยู่ก่อ
อ่า อืม เจ้า
อายุพอจะได้กินเบี้ยยังชีพแล้วไอ้เนาะ
อ่าอ่า
หมอเพิ่งกับพ่อไปพอมาเพิ่งกับมาคิงนี่จะได้เมียอยู่ด้วยบ่ายอ่ะ
เอลแล
ก็ว่า
จะได้เมื่อใดนี่
<laughs> จะได้เมียอยู่ด้วยเนาะ
อ่า
จะได้อยู่แล้วประเดี๋ยวมันมีที่ไหนมันอย่างมานานปะ
อืม
เพื่อนว่าประเดี๋ยวนี้มันไปเป็นเมียคนอื่นอยู่ <laughs> มันมาตันได้ละผัวมันเถอะถ้ามันละผัวไม่มาอยู่กับผมผมนี่จะเป็นเมียคนเป็นผัวคนที่เจ็ด
โอ้โห
มีถ้ามาถึงผมนี่เป็นว่ามามีแล้ว
ตายอ่ะเว้ย
อ่ามาก็ได้กี่ขั้นตอนอะไรแม่จักปีมาจักปีมา
โอ้เป็นผัวคนที่เจ็ดธโมสังโฆตายละตายละอีลำเหลือ
อู้เล่นมาได้นะแม่เนอะถ้าเขามาเล่นมาดึงมาม่วนเนาะ ละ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  อู้เล่นบัดดอกหยอกกันเล่นเอาใจ พี่น้องเจียงไฮ้และป่าแสงบานกว้าง ก่อนที่จ้างอาโซเขาจะลงจากแฮนเป็นข้อไปแมนได้ไล่ไปยามวัน จะเจอเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโลกสงสารมารักษาคนฟัง พี่น้องที่นี่มาฮือมีมีดมีมุยตีลูกปุยกันวันนี
เออ้
เออละน้อแยมเมื่อเฮามีงาน
เจิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาหักษา
ละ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 
แต่ว่าบุตรวดาหักษาปองปอง
สุดยอดหลานตุเจ้า
บ่ฮือมีเพศมีภัยมาใกล้พี่น้องกินตานถูกต้องอยู่ดีสบาย
เฮ้ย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 
สิ่งก็ศักดิ์สิทธิ์หักษาตั้งหลายบ่ฮือมีเพศมีภัยอันตรายมาคองเทวบุตรวดามาหักษาปีน้อง
ยกมือสิบนิ้วกายกิ้วเกษา เทวบุตรเทวดาจะเจิญมาจนได้ บอกว่าจะอยู่ตกเหนือออกใต้จะขอยกมือไว้แถวเสื้อวัดเสื้อว่า แม่วันนี้ม่วนใจแต่แน่คือมารักษ ฮือมาปกป้อง พี่น้องเจียงไฮ้และสายพี่สายน้องโอ้และน้องก่อนจะไปกินข้าวตอน
ขอให้ได้มาหักษา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจิญมาหมดพัชรี
เอาแอบพี่น้องตัวนา ปกปักหักษาเพียวปูลงแม่ป่า ยกมือไว้สาพ่อพญามังรา
ลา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 
เจิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกตั้งหลายหักษายิ่งใจตัวคงเขตห้อง ปกปักหักษาก็แผ่วศรัทธาพี่น้อง